ถ้าไม่เห็นกับตาคงไม่เชื่อ รูปภาพประเทศไทยในอดีตผ่านไปบ่กี่ปี จะพัฒนาเร็วขนาดนี้
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาหมดทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคยทักทายสบายดีกันในยามเที่ยงๆพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวสมจิตก็มาเลาะเบิ่งควายพี่น้องเพราะว่าควายอยู่บ้านบ่าวสมจิตควายของบ่าวสมจิตเองนี่แหละ อ่าปล่อยมาตามทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงพี่น้องหลังจากที่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยปล่อยทิศหนึ่งสองทิศก็จังมาหาเทื่อก็ไปให้ไปสวนก็เลาะเบิ่งเนาะพี่น้องแต่สำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตก็สิมาหาควายเอาเมื่อขายพี่น้อง เอาเมื่อขายเพื่ออยากซื้ออ่าเบี้ยยางตาเขียว ยางพาราพี่น้องมาปลูกพี่น้องเพราะว่าปีกายนี้บ่าวสมจิตก็ได้ลงยางหลายเติบแต่ก็ยางยังบ่พอทางสวนได้แต่ว่ายางบ่พอเลยเอายางที่เพิ่นติดตาพี่น้องเอาไปปลูก ผลที่ได้ออกมาก็ติดตาค่ากลางให้มันก็บ่ได้ผลเท่าที่ควรปีนี้ว่าสิตั้งหลักใหม่ก็คือว่าสิเอาสิขายควายแล้วไปซื้อยางซื้อยางตาเขียวมาซ้ำเบ้าแล้วผลมันสิออกมาเป็นจังไดก็ลองเบิ่งปีนี้ก็สิโจะก่อนพี่น้องเพราะว่า กำลังทรัพย์บ่พอเงินซื้อน้ำมันน้ำมันบัดแพงของมือซื้อน้ำมันทางนะพี่น้องทางสวนนะ เอาจากตัญญาทางอ่าสำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งภาพเก่าๆในอดีตเปรียบเทียบ อ่ากรุงเทพระหว่างอดีตกับปัจจุบันเนาะว่ามีความแตกต่างกันจังใดหลายคนก็ยกย่องชมเชยว่าปัจจุบันนี้กรุงเทพมาติดท็อปเนาะพี่น้องหลายๆอย่างที่มีความเจริญอ่าสามารถอ่าดึงดูดนักท่องเที่ยวจากจากภายในและต่างประเทศเข้าไปเที่ยวอ่ากรุงเทพได้เนาะพี่น้องแต่ว่าหลายคนก็อาจจะอ่ายังบ่ทันรู้ว่าอ่ากรุงเทพพัฒนาเจริญมาอ่าดลละบ่หรือว่าเพิ่งจะเจริญนี่เนาะพี่น้องบ่าวสมจิตก็เพิ่งรู้เป็นครั้งแรกจาก เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นส่งมาให้ภาพอดีตอ่าบางมุมเนาะพี่น้องของกรุงเทพกับภาพปัจจุบันเปรียบเทียบกันมีความแตกต่างกันส่ำใด ก็คือที่ท่านผู้ชมรู้แหละเนาะพี่น้องว่าประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง ที่บ่เคยตกเป็นหัวเมืองขึ้นอ่าให้กับต่างชาติอ่าเคยเป็นแต่เมืองซวยเพิ่นว่า อ่าซวยก็คือซวยโลกซวยหยังหั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถูกปกครองครองหรือคุดขี้คูนฮิตโดยตรงก็เฮ็ดให้ประเทศไทยมีเวลาในการพัฒนาประเทศตั้งแต่อ่าอดีตเนาะพี่น้องจนถึงปัจจุบันเนาะพี่น้อง ก็มีการเปลี่ยนผ่านอ่าพระมหากษัตริย์หลายองค์แล้วก็มีการเปลี่ยนผ่านอ่ารัฐบาลกันหลายแต่ว่าระบบการปกครองก็ยังคือเก่าเนาะพี่น้องก็สิมีความแตกต่างกับอ่าอยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้องในอดีตกับปกครองแบบอันอ่าพระเจ้าชีวิตเป็นประมุขเนาะพี่น้องในการปกครองแต่ปัจจุบันก็อ่ามาเป็น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็คือว่าพรรคเดียว มีอ่าประธานประเทศเป็นประมุขรัฐอ่าถ้าจะเว้าเรื่องการเปรียบเทียบระหว่างลาวกับไทยในสมัยก่อน เจ็ดสิบห้า ก็คือสมัยก่อนปลดปล่อยคือว่าประเทศลาวก็มีความบอบช้ำหลายพอสมควรละจากอัน อ่าไฟสงคราม เพราะว่าประเทศลาวมันมีศึกหลายด้านเนาะพี่น้องอ่าถือว่าตกเป็นเมืองขึ้นให้กับต่างชาติหลายระบบหลายสมัยสำหรับรูปภาพนะพี่น้องสมจิตกสินำเอารูปภาพอ่าในอดีตอยู่กรุงเทพมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ถ้าจะเปรียบเทียบการพัฒนาอยู่บ้านบ่สมจิตก็ถือว่าอ่ามันก็ยังไกลหลายเนาะพี่น้อง พัฒนาก็ค่อนข้างจะช้าปัจจุบันนี้เจอวิกฤตแห่งที่ แทบสำหรับอยู่กรุงเทพนี่โอ้โหปัจจุบันนี้พัฒนาไปเต็ก อ่าสำหรับเจ็ดรูปภาพที่บ่าวสมจิตเสียเอามาอัน อ่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ก็ถือว่าขออนุญาตเนาะเจ้าของคลิปเนาะที่เพิ่นอันได้ลงใน YouTube ไว้ผมจิตก็ได้มานำเสนอต่อเพื่อว่า เอฟ ซี ทางไทยทางลาวที่ยังบ่เคยเห็นรูปภาพบางมุมในกรุงเทพเนาะว่า จากวันนั้นมาถึงวันนี้ความแตกต่างการพัฒนามันเป็นจังไดเนาะพี่น้อง พี่น้องชาวไทยบางคนก็ยังอ่ายังบ่พอใจในการพัฒนาเพิ่นว่ายังช้ายังล่าช้าเพิ่นว่าสำหรับประเทศไทยแต่บ่าวสมจิตมองแล้วโอ้โหไปได้ไกลสมควรละอ่าปัจจุบันนี้พี่น้อง อ่าสำหรับเจ็ดสถานที่เนาะพี่น้องก็บ่าวสมจิตสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยว่ามันสิเป็นจังได
ที่ในกรุงเทพ เปรียบเทียบอดีตและปัจจุบัน เราเจริญมาไกลแค่ไหน เปลี่ยนไปจากเมื่อหลายสิบปีก่อนจนแทบจำไม่ได้ ลองมาชมภาพเปรียบเทียบสถานที่ต่างๆของกรุงเทพในอดีตกับปัจจุบันกัน หนึ่ง พร้อมพงษ์ถนนสุขุมวิท ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และนี่คือพร้อมพงษ์ในปัจจุบัน สอง สยามเซ็นเตอร์ สถานที่ช้อปปิ้งที่สำคัญของคนกรุงเทพ เปิดให้บริการครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และนี่คือสยามเซ็นเตอร์ในปัจจุบัน สาม ซอยคาวบอยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และนี่คือซอยคาวบอยในปัจจุบัน สี่ Little Home Bakery สาขาทองหล่อ สาขาแรกของประเทศไทยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า Little Home Bakery สาขาทองหล่อในปัจจุบัน ห้า เซ็นทรัลเวิลด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และนี่คือเซ็นทรัลเวิลด์ในปัจจุบัน หก นานาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นานาในปัจจุบัน เจ็ด ปทุมวันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และนี่คือสี่แยกปทุมวันในปัจจุบัน
โอ้โหพี่น้องอ่าเจ็ดสถานที่ที่อันเพิ่นเอามาทำคลิปนี่ก็ อ่าถือว่ามีการพัฒนาแบบกระโดดขั้นอีหลีเลยพี่น้องอ่าระยะเวลานี่ก็ สิประมาณก่อนคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าอาจจะก่อนอ่า ประเทศลาวอ่าปลดปล่อยน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง การพัฒนานี่ก็ช่วง สามสิบปีนี่ถือว่าประประเทศไทยพัฒนา ได้เร็วมากไวมากไวอีหลีเนาะพี่น้อง แล้วก็ล่าสุด ช่วงหลังปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยกับเป็นประเทศหนึ่งที่ เคยพบกับปัญหาภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้อ อ่ากาลครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแต่เพิ่นก็สามารถฟื้นฟู อ่าฟื้นฟูขึ้นมาได้เนาะพี่น้องด้วยกำลังแห่งความศรัทธาของคนภายในประเทศไทยหรือว่าภายในชาติที่เพิ่นมีความสามัคคีเป็นต้นแม่นอ่าพระอยู่ในวัดเพิ่นก็บ่ได้นิ่งดูดายนะพี่น้องเพิ่นก็ยังจัดอ่าบุญกฐิน ผ้าป่าเพื่อช่วยชาติเนาะพี่น้องก็ถือว่าได้ทองคำได้เงินอันมหาศาลเข้าคลังหลวง นั่นก็เป็นความสามัคคีภายในชาติแต่สำหรับอยู่บ้านบ่าวสมจิตนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังล่องลอยอยู่พี่น้องสำหรับอันค่าเงินก็ได้ อ่าค่อนข้างจะอยู่ในหก สาม หก สี่ หก ห้าบางเทื่อก็ได้พี่น้องขึ้นลงลงขึ้นอยู่ก็ยอมรับว่าถือว่ามีอุปสรรคหลายสำหรับปัจจุบันนี่พี่น้อง อ่าหลังจากปลดปล่อยปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้ามาก็ถือว่าหลายปีพอสมควรแต่ว่าการพัฒนาก็ อ่าค่อยๆพัฒนามานะพี่น้องแต่ว่ามันบ่กระโดดเหมือนกับอยู่ฝั่งไทยหรือว่าเป็นนำพื้นฐานพื้นฐานโครงล่างอ่าทางฝั่งลาวอ่าได้รับผลกระทบจากภัยสงครามหลายก็เฮ็ดให้มันฟื้นฟูช้าบ่ หรือว่าเป็นนำอ่าอย่างอื่นเนาะพี่น้องอ่าถือว่ามีหลายอย่างเนาะที่สะสมก็เฮ็ดให้อ่าประเทศพัฒนาช้าอ่าจังใดก็วิกฤตการเงินมันต้องผ่านพ้นไปให้ได้เนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นภาพเก่าๆในอดีตอ่าตัวเมืองกรุงเทพเนาะพี่น้องที่บ่าวสมจิตได้นำเอามาอันให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้อง ถ้าว่าบ่าวสมจิตพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้อ่าสุดท้ายขอกราบคำว่าสบายดีสวัสดี